ลุงสมชาย ชายชราวัย หกสิบ ปี ได้พบกับเด็กชายตั้ม นอนหลับอยู่หน้าร้านขายข้าวแกงของเขา เมื่อรู้ว่าเด็กน้อยกำพร้าทั้งพ่อและแม่ ลุงสมชายจึงรับมาเลี้ยงดู ให้ที่พักและส่งเสียจนเรียนจบมหาวิทยาลัย ยี่สิบ ปีผ่านไป ลุงสมชายมีอายุได้ แปดสิบ ปี มีอาการป่วยหนัก ลูกหลานแท้ๆกลับทอดทิ้งหลังจากที่เขายกร้านข้าวแกงให้ ปล่อยให้นอนป่วยอยู่คนเดียวในบ้านเก่า วันหนึ่ง ตั้ม ซึ่งตอนนี้เป็นหมอที่มีชื่อเสียง บังเอิญทราบข่าวจากคนในชุมชนเก่า เขารีบกลับมาหาลุงสมชายทันที เขาได้พาไปรักษาที่โรงพยาบาลและรับมาอยู่ที่บ้านของตน
ลุงเคยช่วยผมตอนไม่มีใคร วันนี้ถึงเวลาที่ผมจะตอบแทนบุญคุณลุงบ้าง
ตั้มกล่าวพลางกอดลุงสมชายที่น้ำตาคลอ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดี และบุญคุณที่เคยทำไว้ย่อมส่งผลดีกลับมาเสมอ แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดก็ตาม